ช่วยเป็นคนห่มผ้าสายัน
ครับสวัสดีทุกท่านครับ FC สาวน้อย เพชรบ้านแพงนะครับ วันนี้ประชุมประจำเดือนครับ ชาวบ้านครับเฉพาะหมู่ที่ 11 ครับประชุมประจำเดือนพฤษภาคมครับวันนี้ หลายคนเข้ามาในที่ประชุมแล้วนะครับเดี๋ยวอีกสักครู่นะครับจะเริ่มประชุมครับ
ชีวิต มีครัว มีรถบัสเป็นไม้ พอหลับนอนอาศัย กำพร้าพ่อกับแม่ จะแก้อย่างไร กลับ ซ้ำร้ายหาคู่ใจ ไม่ได้สักคน ลมหนาวพัดมาอุรา พ่อเอ๋ยสายัน สิ้นคนสงสารน้องมน หญิงใดที่ไหน จะมาเห็นใจสักคน มีไหม ช่วยเป็นคน ผ้าสา ยัน
อ้าวนักร้องครับ นักร้องรับเชิญกลับบ้านได้ หมดเวลานักร้องแล้ว โหลดเทค ครับเรียนเชิญนะครับมาถึงแล้วนะครับลงชื่อนะครับ ด้านหน้านะครับเข้ามาด้านในนะครับลงชื่อเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวอีกสักครู่ นะครับก็จะได้ประชุมนะครับ ประธานในที่ประชุมนะครับกำนันนะครับสมบัติธีระธนตระกูล นะครับประธานหมู่บ้านนะครับเดินทางมาถึงแล้วนะครับเดี๋ยวอีกสักครู่ กับน้ำดื่มนะครับน้ำหวานนะครับมีนะครับด้านหน้านะครับเรียนเชิญเลยนะครับ วันนี้มีนะครับรางวัลของติดไม้ติดมือที่จะมอบให้ทุกท่านนะครับ18ท่านนะครับที่จะได้ติดไม้ติดมือกลับไปนะครับ ครับพร้อมแล้วก็เรียนเชิญนะครับท่านกำนันนะครับเปิดประชุมครับเรียนเชิญครับ
ครับก็สวัสดีพี่น้องหมู่ที่ 11 แล้วก็ปู่ย่าตายายทุกท่านสวัสดีครับก็ขอเปิดประชุมนะครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกวันหนึ่งนะครับที่เรามาประชุมร่วมกันนะครับ ครับซึ่งก็จะ ได้แจ้งข่าวสารนะครับสิ่งที่ได้ประชุมมาพร้อมทั้งข้อเสนอแนะต่างๆนะครับในหมู่บ้านที่จะได้มีการพัฒนาที่เกิดขึ้นนะครับก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณหลายๆท่านนะครับที่ได้ไปช่วยกันนะครับที่พื้นปูนที่วัดผมเองก็ไม่ได้ไปนะครับแต่ก็เป็นกำลังใจให้อยู่นะครับพอดีติดประชุมนะครับรอบเช้ารอบบ่ายทั้งวันนะครับวันนั้นก็ให้ทางผู้ช่วยแล้วก็สารวัตรกำนันไปช่วยกันอยู่นะครับช่วงหนึ่งนะครับก็ช่วยน้อยแต่ก็ยังมีกำลังใจไปช่วยนะครับเดี๋ยวรอบหน้าก่อนจะไปช่วยเต็มที่เลยนะครับเพราะว่ามันติดภาระจริงๆนะครับก็จึงฝาก ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ ได้ไปช่วยกันนะครับจะขอแจ้งก่อนนะครับสำหรับเรื่องแรกก็คือเรื่องรับเบี้ยผู้ยังชีพนะครับจากองค์การบริหารส่วนตำบลหนองบัวนาคนะครับ ก็จะให้ไปรับเบี้ยยังชีพนะครับที่ศาลา SML ของเรานี้นะครับในวันที่ 10 พฤษภาคมเดี๋ยวจะประชาสัมพันธ์ให้ฟังอีกรอบหนึ่งนะครับตอนนี้ก็ไปแจ้งกันละกันนะครับวันที่ 10 นะครับให้มารับเบี้ยยังชีพได้ที่ศาลา SML นะครับช่วงเวลา 9 โมงเหมือนเดิมนะครับ ก็เดี๋ยวประชาสัมพันธ์เพิ่มเติมนะครับได้เงินเดือนใช้อีกแล้วนะครับและอีกไม่กี่วันนะครับก็จะช่วงนี้ก็เป็นช่วงโค้งสุดท้ายของการเลือกตั้งนะครับที่กำลังจะเกิดขึ้นนะครับซึ่งก็เหลือเวลาอีก1อาทิตย์นะครับ4 ปีเราก็ได้มาใช้สิทธิ์เพียง1ครั้งในการเลือกนะครับสส แต่ตอนช่วงนี้นะครับก็จะมีบัตร2ใบให้เลือก นะครับก็จะเป็นบัตรสีม่วงบัตรสีม่วงนี่เลือก ผู้สมัครแบบแบ่งเขตคือผู้สมัครเป็นบุคคลไม่ใช่พรรคนะครับสีเขียวแบบบัญชีรายชื่อบัญชีรายชื่อก็คือ เป็นเลือกชื่อพรรคเลือกพรรคไหนเขาก็จะได้ปาร์ตี้ลิสต์คะแนนเยอะๆก็เพิ่มไปนะครับเป็นแบบปาร์ตี้ลิสต์ก็คือบัตรสีเขียวถ้าไม่เข้าใจนะครับสามารถถามกรรมการได้บัตรสีม่วงเลือกอะไรบัตรสีเขียวเลือกอะไร กรรมการสามารถบอกได้นะครับแต่ถ้าถามว่าเลือกเบอร์อะไรไปคุยกันเองนะครับบอกไม่ได้บอกไม่ได้เดี๋ยวผิดกฎเป็นกรรมการนะครับ อันนี้ผิดบอกไม่ได้แต่ไปถามกันนะคุยกันได้เพราะพ่อแม่พี่น้องคุยกันเองชอบแบบไหนจาก4 ปีที่ผ่านมาทุกท่านก็ได้เลือกสสนะครับอดีตสส อะไรอภิชานะครับซึ่งเป็นสสเขตบ้านเราแต่ ตอนนี้ไม่ได้ลงเขตบ้านเราไปลงที่เขตอื่นนะครับท่านก็เป็นนักพัฒนาอีกคนหนึ่งที่เราเห็นทางอำเภอเราได้มีการเปลี่ยนแปลงหลายๆอย่างนะครับก็ลงถึงพ่อแม่พี่น้องนะครับดังนั้นก็ฝากอีก4 ปี ที่จะถึงนี้1 อาทิตย์ที่จะถึงนี้นะครับท่านก็จะได้ใช้สิทธิ์ใช้เสียงอย่างเต็มที่มีลูกมีหลานก็บอกให้มาใช้สิทธิ์กันเต็มที่นะครับว่าวันที่ 14 พฤษภานะครับจะมีการเลือกตั้งนะครับก็ขอให้มาใช้สิทธิ์ส่วนที่ผู้ใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้าก็จะเป็นวันอาทิตย์ซึ่งใช้สิทธิ์ล่วงหน้านี่ขอใช้สิทธิ์ไปแล้วนะครับแต่จะเลือกวันอาทิตย์ที่ 7นี่นะครับที่อำเภอ ก็ให้ไปใช้สิทธิ์กันคนไหนที่ขอไปแล้วก็จะไม่มีสิทธิ์ที่นี่ใครไม่มีชื่อตกหล่น ก็ต้องไปแจ้งที่อำเภอนะครับไปสอบถามได้นะครับหรือถามผู้นำเราผู้นำเราพาไปก็ได้ นะครับดังนั้นก็ฝากนะครับว่าให้มาใช้สิทธิ์กันไม่เข้าใจถามกรรมการได้นะครับอย่างสารวัตรนาคกำลังติดผ้าใบอยู่เห็นไหมครับจะมีรายชื่อ ผู้ที่ ลงสมัครรับเลือกตั้งนะครับสสซึ่งมีทั้งหมดเขตเราเท่าไหร่11 คน 11 คน แต่เห็นหน้ากี่คนก็ดูเอาแล้วกันนะครับมีประชาสัมพันธ์กี่คนนะครับอย่างที่ผมเคยพูดไปตั้งแต่นู่นแหละทีนึงนะครับก็ดูหน้าเอาชอบคนไหนก็ไปเลือกไปกาเอาคิดว่าอันไหนที่จะมาพัฒนาในที่เราชอบพรรคที่ใช่นะครับในความฝันของเราที่จะทำก็ให้ไปเลือกนะครับวันที่ 14ไม่เข้าใจถามกรรมการได้กรรมการตอบได้ทุกเรื่อง ยกเรื่องอย่างเดียวเบอร์อะไร นะครับอันนั้นต้องไปคุยกันมาแต่บ้านก็ได้แต่ให้มาถามตรงนี้ตอบไม่ได้นะครับเพราะว่าเป็นกรรมการนะครับต้องเข้าใจนะครับต้องเข้าใจทีนี้ผู้ที่พิการถ้าอยากใช้สิทธิ์ก็มาใช้ได้นะครับมีชื่อมาใช้ได้กาไม่ได้ก็บอกได้นะครับเดี๋ยวกรรมการพาไปกาให้นะครับได้เหมือนกันคือเขาให้ใช้สิทธิ์อย่างเต็มที่นะครับอย่างเต็มที่แต่พระภิกษุนี่ ไม่ได้นะครับ ชีก็ไม่ได้ถ้าใส่ชุดชีหัวโล้นมากาไม่ได้แต่ถ้าไม่แต่งชุดชีมาผมได้เพราะว่าไม่รู้ว่าเป็นชี หรือซึกเลี้ยวนะครับแต่พระนี่จะมีใบบวชนะครับว่าเป็นภิกษุสามเณรใบรับรองใบสุทธินะครับแต่ชีนี่ไม่มี นะครับแต่ส่วนใหญ่ก็ไม่มาใช้สิทธิ์กันหรอกนะครับดังนั้นก็ฝากแล้วกันนะครับให้พี่น้องเรามาใช้สิทธิ์เริ่มตั้งแต่อะไร2 โมงถึง5 โมงเย็นเนาะ ครับทีนี้5 โมงเย็นแต่กรรมการเราก็ใช้เยอะเหมือนกันอาจจะไม่เพียงพอเพราะว่าดูเลยครับพรรคการเมืองมีกี่พรรค60 กว่าพรรคนะครับ 67 พรรคกระดานนี่เต็มเลยแหละครับกระดานเลือกตั้งนี่ นะครับก็อาจจะใช้เวลากรรมการนักหน่อยแหละครับ แล้วก็ผู้มีสิทธิ์เรามีกี่คนแล้วครับไม่ใช่ผู้รับสมัครนี่ดูหน้าดูตากันได้ออกมาดูก็ได้นะครับไปดูเลยผู้มีสิทธิ์คนไหนถามได้ว่าอันนี้เลือกบัตรสีเขียวนี่เลือก11คนนี่เบอร์1เบอร์2เบอร์3เบอร์4เบอร์5เบอร์6 7 8 9 10 11อยากได้เบอร์ไหนเลือกได้เบอร์เดียว นะครับแล้วก็พักตั้งแต่ อะไรเบอร์1จนถึงเบอร์61นะครับก็กาได้บัตรเดียวนะครับเพียงแต่ไม่เข้าใจถามได้สีม่วงกานี่ได้ไหม สีเขียวกานี่ได้ไหมชี้แจงได้นะครับที่ผมเน้นๆนี่จะได้กากันถูกแต่เวลากานี่ไม่ใช่กาเครื่องหมายถูกนะครับกาเครื่องหมายกากบาทหรือเครื่องหมายพิษนะเนาะ <laughs> เวลากาไม่กาถูกนะกาพิษเป็นเครื่องหมายกากบาทนะครับก็ฝากทุกคนละกันนะครับมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งอย่างเต็มที่นะครับวันที่14ที่ศาลาเอ็นเมลของเรานี่แหละ นะครับแล้วก็เรื่องของโครงการ รางระบายน้ำของหมู่11นะครับเดี๋ยวจะให้ทางอบต.มาชี้แจงก็ ผ่านงบประมาณขององค์การบริหารส่วนตำบลหนองบัวนาครับตอนนี้กำลังประกาศงานนะครับประกาศงานเดี๋ยวได้ผู้รับเหมา ก็จะได้ลงมือทำเดี๋ยวทำซีกไหนยังไม่แน่ใจเดี๋ยวถามอบต.จะให้มาพูดคุยนะครับว่า งบประมาณเท่าไหร่นะครับทำด้านไหนบ้างมีแบบประมาณไหนบ้าง นะครับหาข้อมูลมา แล้วอสมนะครับมาไหมวันนี้ ประธาน โดยเฉพาะ เดี๋ยวให้ตัวแทนสักคนเนาะเกี่ยวกันได้เนาะมาชี้แจงเกี่ยวกับ แทนปูก็ได้ ตอนนี้ไข่เลือดออกอีกแล้วครับพอฝนมาปั๊บไข่เลือดออกก็กำลังมาปุ๊บ หนองบุญมากเราดีนะครับ3 ปีย้อนหลังยังไม่มีมีอยู่ช่วงหนึ่งคือหมู่10คือไข่ยุงนี่มันฟักได้3 ปีใช่ไหมใช่แล้วเนาะที่ฟังมา3 ปีฝนตกมาปุ๊บมันก็จะเริ่มเป็นตัวอ่อนอีกแล้ว นะครับดังนั้นบ้านใคร ที่ มีภาชนะน้ำขังก็ให้ระวังตรงไหนยุงเยอะๆแจ้งอสมเลยไปแจ้งอสมมาแจ้งผู้นำก็ได้กำนันผู้ช่วยสารวัตรแพทย์เดี๋ยวเราจะได้ไปลงมือช่วยกันกำจัดยุงนะครับเพื่อป้องกันก่อนถ้าเป็นคนหนึ่งปุ๊บผมคิดว่าละแวกนั้นไม่เหลือแน่นอนนะครับมันก็จะเป็นอันตรายนะครับดังนั้นก็ฝากดูทำเองได้ทำไม่ได้ขอความร่วมมือกับทางผู้นำทางอสมเราได้เดี๋ยวเราไปช่วยกันเดี๋ยวหลังจากเลือกตั้งก่อนครับจะเดินรณรงค์ความกะโหลกกะลาทั้งหมดเลยละครับใส่สารอเบดก็ให้มาแล้วเดี๋ยวจะแจกนะครับเดี๋ยวอสมจะแจกเนาะแล้วก็จะไปเดินรณรงค์ช่วยกันทั้งหมดเลยนะครับตรงไหนมันรกเดี๋ยวจะเอาเครื่องตัดหญ้าอะไรพัฒนาหมู่บ้านด้วยโดยเฉพาะซอยโรงสีบุญถึง นะครับต้นไผ่อีกแล้วครับเยอะอีกแล้วไม่รู้จะทำยังไงดี นะครับใช่ไหมป้าใหญ่เนาะ กอไผ่ขับรถผ่านไม่ได้ครับ ผมนานๆไปบางทีซอยนั้นโอ้โห เลี้ยวรถเลี้ยวไม่ได้เลย อีกแล้วครับ ต้องช่วยกันอีกแล้วครับ เดี๋ยวต้องขอรถอบต.แล้วอาจจะจ้างแมคโคร มาโกยอีกสักรอบหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะได้สัญจรสะดวกยิ่งขึ้นนะครับ เดี๋ยวขอนั่งก่อนนะครับ เดี๋ยวให้ผู้ช่วยสมทรงต่อนะครับ
ครับก็กราบสวัสดีนะครับ ทุกท่านนะครับที่เข้าร่วมประชุมในวันนี้นะครับ ครับเนื่องจาก นะครับในวันนี้นะครับเป็นวัน ฉัตรมงคลนะครับ ซึ่งประเทศไทยของเรานะครับ ก็ กำหนดนะครับ ในวันที่4นะครับพฤษภาคมนะครับจะเป็นวันฉัตรมงคลนะครับของทุกปีนะครับซึ่งเป็นวัน ที่ ประเทศไทยของเรานะครับ ได้ ทำมานะครับต่อเนื่องนะครับในรัชสมัยนะครับของ ทุกรัชกาลนะครับ ก็จะมี เฉลิมพระเกียรตินะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับเนื่องในโอกาสวันฉัตรมงคลนะครับทุกวันที่4นะครับของทุกปีนะครับเดือนพฤษภาคมนะครับ ก็จะมีนะครับหน่วยงานนะครับ ทุกจังหวัดนะครับ ตลอดจนชุมชนนะครับก็จะตั้งโต๊ะหมู่นะครับประดิษฐานพระบรมฉายาลักษณ์นะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พร้อมเครื่องราชสักการะนะครับบริเวณอาคารสำนักงานนะครับตลอดเดือนพฤษภาคมนะครับ ในปีนี้นะครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระราชินีนะครับ มีนะครับพระราชกรณียกิจนะครับที่จะต้องเสด็จ นะครับไปยังประเทศ สหราชอาณาจักรนะครับหรือประเทศอังกฤษนะครับเพื่อ ไป ทรง ร่วมนะครับแสดงความยินดีนะครับกับ พระราชวงศ์นะครับของ สหราชอาณาจักรนะครับ เจ้าฟ้าชายชาที่3นะครับ ครับดังนั้นนะครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้านะครับงดนะครับสำหรับพระ ราชกรณียกิจนะครับเกี่ยวกับ วันฉัตรมงคลนะครับในส่วนกลางนะครับแต่ก็ยังตั้งโต๊ะหมู่นะครับทุก จังหวัดนะครับทุกที่ว่าการนะครับ ครับและร่วม พิธีนะครับเฉลิมฉลองนะครับครบวาระนะครับ100 ปีนะครับวันประสูติ สมเด็จพระเจ้า พี่นางเธอนะครับเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนานะครับกรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์นะครับ ด้วยอำเภอหนองขุนนางนะครับก็กำหนดนะครับจัดพิธีนะครับวางพานพุ่มดอกไม้นะครับเนื่องในวัน ประสูติครบรอบ100 ปีนะครับสมเด็จพระนาง